สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เปิ้ลมากับมัฟฟินนะคะ สูตรนี้นะคะเปิ้ลใช้ข้าวโอ๊ตในการทำนะคะ ผสมกับแป้งธรรมดานะคะ สามารถใช้ข้าวโอ๊ตล้วนในการทำก็ได้นะคะ ความนุ่มนะคะ นุ่มเบามากๆเลยนะคะ โยเกิร์ตนะคะกับข้าวโอ๊ตนะคะ โอ๊ตเปิ้ลใช้โอ๊ตธรรมดานะคะ ใครจะใช้แบบสุกเร็วก็ได้นะคะ เอาข้าวโอ๊ตนะคะ ใส่ลงในชามโยเกิร์ตค่ะ จากนั้นนะคะเราจะคลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วพักเอาไว้ให้ข้าวโอ๊ตนิ่มนะคะ สักประมาณ สิบ นาทีก็ได้นะคะ ให้ข้าวโอ๊ตเขานิ่มเล็กน้อยนะคะ หรือจะพักข้ามคืนก็ได้ค่ะ แป้งเค้กนะคะ หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ สามารถใช้ข้าวโอ๊ตแทนก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้โอ๊ตแทนเนี่ย หลังจากขนมอบสุกออกมานะคะ จะมีเนื้อสัมผัสที่ร่วนมากนะคะ ผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ จำเป็นจะต้องใช้เบกกิ้งโซดานะคะ ใช้ผงฟูแทนไม่ได้นะคะ จากนั้นนะคะผสมให้เข้ากันค่ะ ในอ่างผสมนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ น้ำตาลทรายสีรำ สามารถใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้นะคะ เกลือเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะใส่วานิลานะคะ วานิลาใส่เล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะใช้ตะกร้อมือนะคะผสม จนน้ำตาลละลายดีค่ะ เมื่อตีไข่กับน้ำตาลจนฟูและน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ น้ำมันพืชค่ะ ผสมน้ำมันพืชจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ดูด้วยนะคะว่าน้ำมันพืชไม่นอนก้นที่ก้นอ่างนะคะ จากนั้นนะคะใส่ส่วนของโยเกิร์ตกับข้าวโอ๊ตนะคะ ที่เราแช่เอาไว้นะคะลงไปค่ะ จากนั้นนะคะผสมในส่วนของโอ๊ตและโยเกิร์ตให้เข้ากันดีค่ะ เวลาผสมนะคะให้เอียงอ่างดูด้วยนะคะว่าน้ำมันพืชไม่นอนก้นนะคะ เราจะร่อนในส่วนของแป้งลงไปนะคะ จากนั้นนะคะตะล่อมผสมให้เข้ากันค่ะ จนหมดผงแป้งค่ะ ใช้พยางนะคะ กวาดขอบอ่างกวาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะ จะได้มั่นใจว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ไม่มีน้ำมันนอนก้นนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลใช้ถ้วยมัฟฟินเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยเคลือบนะคะ สูตรนี้นะคะได้ประมาณ หกถึงแปด ถ้วยนะคะ แล้วแต่ขนาดถ้วยที่เราใช้ด้วยนะคะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะ แล้ว ใส่บลูเบอรี่ค่ะ จากนั้นนะคะด้านบนเราก็ใส่มัฟฟินเพิ่มค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลก็ตักใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหกพิมพ์นะคะ จากนั้นนะคะด้านบนนะคะ เราสามารถตกแต่งด้วยบลูเบอรี่เพิ่มได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำเข้าเตาอบนะคะที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศานะคะ เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะ ด้วยการกดส่งดาวใน Facebook นะคะ หรือกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะ ปุ่มขอบคุณใน YouTube ค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ